เคยสงสัยหรือไม่ว่าทำไมประเทศไทยถึงขับรถชิดซ้าย ขณะที่ประเทศอื่นๆ ส่วนใหญ่เลือกที่จะขับรถชิดด้านขวา หากคุณเป็นคนหนึ่งที่เคยสงสัยแล้วแล้วก็คลิปวิดีโอนี้ Y to Learn จะพาไปหาคำตอบกันครับ จากจำนวนประเทศทั้งหมด สองร้อยสี่สิบเอ็ด ประเทศที่มีการเก็บสถิติพบว่าประเทศที่ขับรถชิดซ้ายบนโลกนี้มีทั้งหมด หกสิบแปด ประเทศ ยกตัวอย่างเช่น ญี่ปุ่น อังกฤษ อินเดีย ออสเตรเลีย มาเลเซีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ บรูไน สิงคโปร์ และประเทศไทย เป็นต้นครับ เทียบกับประเทศที่ขับรถชิดขวา มีจำนวนถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ประเทศ เช่น สหรัฐอเมริกา ฝรั่งเศส เยอรมนี แคนาดา รัสเซีย จีน เกาหลีเหนือ เกาหลีใต้ ไต้หวัน ลาว เวียดนาม กัมพูชา เป็นต้นครับ คำถามคือ และทำไมบางประเทศขับรถชิดซ้าย บางประเทศขับรถชิดขวา จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้มันอยู่ตรงไหนกันครับ จุดเริ่มต้นของการขับรถชิดซ้ายและขับรถชิดขวาเริ่มต้นที่ทวีปยุโรป จากประเทศมหาอำนาจสองประเทศในยุคนั้นคือประเทศอังกฤษและประเทศฝรั่งเศส ซึ่งเป็นสองประเทศที่ออกล่าอาณานิคมไปทั่วโลก ต้นกำเนิดการขับรถชิดซ้ายมาจากประเทศอังกฤษ ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นักโบราณคดีค้นพบถนนคู่ที่ยังคงสภาพเดิมไว้ ซึ่งนำทางจากเหมืองหินสมัยโรมันใกล้สวีเดนทางตอนใต้ของอังกฤษ ช่องของถนนทางด้านซ้ายมองจากเส้นทางที่ออกจากเหมืองหินนะครับ มีความลึกมากกว่าทางฝั่งขวา ซึ่งน่าจะเป็นการจราจรด้านซ้าย เนื่องจากเกวียนจะออกจากเหมืองหินด้วยการบรรทุกหินจำนวนมาก ทำให้ช่องทางทางด้านซ้ายลึกกว่าช่องทางทางด้านขวา นักประวัติศาสตร์บางคนเช่น ซี นอตโคด พาร์กินสัน เชื่อว่านักเดินทางที่ขี่ม้าหรือเดินเท้าในสมัยโบราณ โดยทั่วไปจะชิดซ้ายเนื่องจากคนส่วนใหญ่ถนัดมือขวา คนที่ขี่ม้าสองคนจะเริ่มการต่อสู้แต่ละคนจะชิดทางด้านซ้ายและใช้มือขวาในการจับอาวุธ ตอนนั้นยังเป็นยุคกลางซึ่งเป็นยุคที่ทหารและชนชั้นสูงในอังกฤษและยุโรปนิยมเดินทางโดยใช้ม้าเป็นหลัก คนในยุคนั้นจะใช้มือซ้ายในการบังคับม้าและปล่อยให้มือขวาซึ่งเป็นข้างที่คนส่วนใหญ่ถนัดจับอาวุธที่ใช้ในการต่อสู้ ทำให้หลายคนเดินทางไปไหนมาไหนโดยวิธีการขี่ม้าหรือรถม้าโดยการจะเลือกเดินทางทางชิดซ้าย และให้ยานพาหนะสวนมาทางด้านขวา ซึ่งถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติเรื่อยมา ประเทศอังกฤษเป็นประเทศแรกที่ได้ออกกฎหมายจราจรให้ขับรถชิดทางด้านซ้ายของถนน โดยออกกฎหมายนี้มาตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก ส่วนต้นกำเนิดการขับรถชิดขวามาจากประเทศฝรั่งเศสครับ ประเทศฝรั่งเศสเป็นอีกประเทศหนึ่งที่เรืองอำนาจในยุคนั้นเหมือนกับประเทศอังกฤษ ประเทศฝรั่งเศสจะถือธรรมเนียมปฏิบัติโดยให้ขุนนางและชนชั้นสูงที่มียานพาหนะในการเดินทางอย่างรถม้าให้เดินทางชิดทางด้านซ้ายเป็นหลัก ส่วนกลุ่มชาวนาหรือกลุ่มชั้นแรงงานจัดให้เดินทางชิดขวา จนกระทั่งในช่วงปฏิวัติฝรั่งเศสในปลายศตวรรษที่ สิบแปด เหตุการณ์นี้เป็นเหมือนการยกเลิกอภิสิทธิ์ของกลุ่มขุนนางและกลุ่มชนชั้นสูง ทำให้กลุ่มขุนนางและกลุ่มคนชั้นสูง หวาดกลัวและพยายามทำตัวให้กลมกลืนกับประชาชน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการเปลี่ยนจากการเดินทางบนถนนแบบชิดซ้ายไปเป็นแบบชิดขวา รัฐบาลฝรั่งเศสภายใต้การนำของจักรพรรดินโปเลียนที่หนึ่งก็ได้เข้ามาปฏิวัติและออกกฎหมายใหม่ๆ ซึ่งรวมไปถึงออกกฎหมายจราจรให้เดินทาง ชิดด้านด้านขวา ซึ่งตรงกันข้ามกับประเทศอังกฤษ และในเวลาต่อมากฎหมายจราจรแบบชิดทางด้านขวาของฝรั่งเศสก็ได้แพร่หลายไปในทวีปยุโรป ภูมิศาสตร์ที่ตั้งของประเทศต้นกำเนิดการขับรถชิดซ้ายอย่างอังกฤษกับชิดขวาอย่างฝรั่งเศสมีความแตกต่างกันมากนะครับ ประเทศอังกฤษต้นกำเนิดขับรถชิดซ้ายเป็นหมู่เกาะ ในขณะที่ต้นกำเนิดขับรถชิดขวาอย่างฝรั่งเศสตั้งอยู่บนพื้นแผ่นดินใหญ่เกือบจะใจกลางทวีปยุโรป และมีพรมแดนติดต่อกับอีกหลายๆประเทศในทวีปยุโรป ทำให้วัฒนธรรมการขับรถชิดขวาเผยแพร่ไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งแตกต่างจากประเทศอังกฤษที่เป็นหมู่เกาะ การเดินทางระหว่างประเทศจำเป็นต้องใช้เรือในการข้ามฟาก อาจเป็นเหตุผลหนึ่งที่วัฒนธรรมการขับรถชิดซ้ายไม่ค่อยได้รับความนิยมในประเทศในทวีปยุโรป มาดูการเผยแพร่วัฒนธรรมการขับรถชิดซ้ายและชิดขวาไปยังทั่วโลกนะครับ ในทวีปยุโรปมีเพียงสี่ประเทศที่ยังคงขับรถชิดทางด้านซ้ายประกอบด้วยสหราชอาณาจักร ซึ่งสหราชอาณาจักรนี้จะประกอบด้วยประเทศอังกฤษ ไอร์แลนด์เหนือ สกอตแลนด์ และเวลส์นะครับ และอีกสามประเทศก็คือ ไอร์แลนด์ มอลตา และไซปรัส ซึ่งประเทศทั้งหมดนี้ตั้งอยู่บนเกาะที่ไม่มีถนนเชื่อมต่อโดยตรงกับประเทศที่ขับรถชิดทางด้านขวา หลายประเทศที่ใช้การจราจรชิดซ้าย ประกอบด้วยอดีตอาณานิคมของอังกฤษในคาริบเบียน แอฟริกาใต้ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เอเชียใต้ ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ แต่ก็มีบางประเทศที่ไม่ได้เป็นอาณานิคมของอังกฤษ แต่ก็เลือกขับรถชิดซ้าย เช่น ญี่ปุ่น ไทย เนปาล ภูฏาน โมซัมบิก ซูรินาม ติมอร์ตะวันออก และอินโดนีเซีย มีประเทศไหนที่ขับรถชิดซ้ายแล้วชิดขวาเหลืออยู่บ้าง ในช่วงต้นศตวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อย บางประเทศรวมถึงแคนาดา สเปน และบราซิล มีกฎจราจรที่ต่างกันในแต่ละพื้นที่ของประเทศ หมายความว่า ประเทศเดียวกันบางพื้นที่ขับรถชิดซ้าย บางพื้นที่ขับรถชิดขวา และระหว่างทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อย หลายประเทศได้กำหนดมาตรฐานในเขตอำนาจของรัฐ และเปลี่ยนจากการขับรถชิดซ้ายมือมาเป็นชิดขวามือ เพื่อให้สอดคล้องกับขนบธรรมเนียมในแต่ละภูมิภาค แต่ปัจจุบันก็ยังมีบางประเทศ ที่บางพื้นที่ยังขับรถทางด้านซ้าย และบางพื้นที่ยังขับรถทางด้านขวา เช่น ประเทศจีน ในพื้นแผ่นดินใหญ่ใช้การจราจรชิดทางขวามือ ยกเว้นในเขตบริหารพิเศษฮ่องกงและมาเก๊าที่ใช้การจราจรชิดซ้ายมือ ประเทศสหรัฐอเมริกา ใช้การจราจรทางขวามือ ยกเว้นหมู่เกาะเวอร์จินของสหรัฐที่ยังคงใช้การจราจรทางด้านซ้ายมือ สหราชอาณาจักรเองซึ่งเป็นต้นกำเนิดการขับรถชิดซ้าย แต่ดินแดนพ้นทะเล ยิบรอลตาร์และบริติชอินเดียนโอเชียนเทอริทอรีใช้การจราจรทางด้านขวามือ คราวนี้เรามาเรียนรู้ประวัติศาสตร์การจราจรบางประเทศที่น่าสนใจกันบ้างครับ เริ่มจากทวีปยุโรป ประเทศเยอรมนี ซึ่งขึ้นชื่อในด้านความเก่งกาจด้านวิศวกรรมและอุตสาหกรรมชั้นสูง ขับรถทางด้านขวา การตัดสินใจครั้งนี้ได้รับอิทธิพลจากตำแหน่งที่ตั้งของประเทศที่อยู่ศูนย์กลางของทวีปยุโรป เพื่อให้สอดคล้องต่อการเดินทางระหว่างประเทศจึงตัดสินใจเลือกขับรถชิดขวาเพื่อให้สอดคล้องกับประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศสวีเดน เดิมทีประเทศสวีเดนขับรถชิดทางด้านซ้ายเหมือนประเทศอังกฤษ แต่ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด สวีเดนได้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดที่จะเปลี่ยนการจราจรจากทางซ้ายมาเป็นทางขวามือ ซึ่งจำเป็นต้องมีการวางแผนอย่างครอบคลุม การรณรงค์ให้สาธารณชนรับรู้และปรับโครงสร้างพื้นฐาน แม้จะมีปัญหาในเบื้องต้น แต่สวีเดนก็เปลี่ยนได้สำเร็จ โดยปรับตัวเข้ากับประเทศเพื่อนบ้านที่มีการจราจรทางขวามือ ทวีปอเมริกาเหนือ ประเทศสหรัฐอเมริกา ในช่วงแรกที่สหรัฐอเมริกาเป็นส่วนหนึ่งของอาณานิคมอังกฤษ ก็ยังคงใช้การจราจรแบบชิดซ้าย แต่พอสหรัฐอเมริกาประกาศอิสรภาพจากอังกฤษ ก็ตัดสินใจเปลี่ยนกฎการจราจรจากซ้ายมือไปเป็นขวามือ ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบแปด ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของการแสดงให้เห็นว่าสหรัฐอเมริกาพ้นจากการเป็นอาณานิคมของอังกฤษแล้ว ต่อมาในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ก็เริ่มมีการผลิตรถยนต์ขึ้นเป็นครั้งแรกในสหรัฐอเมริกา รถในยุคนั้นยังถูกผลิตออกมาให้มีตำแหน่งที่นั่งคนขับอยู่ทางด้านเดียวกับการจราจร คือมีพวงมาลัยอยู่ทางด้านขวา ในขณะที่การขับรถชิดขวาเช่นเดียวกัน แต่พอทำแบบนี้มันทำให้ตำแหน่งของคนขับอยู่ริมถนน ซึ่งทำให้มองเห็นรถที่สวนมาอีกฝั่งได้ลำบาก และมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้สูง ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด รถยนต์ Ford Model T ก็ได้เปิดตัวขึ้น ซึ่งมีการเปลี่ยนที่นั่งคนขับจากเดิมที่อยู่ทางด้านขวา ด้านเดียวกับการจราจรไปเป็นทางด้านซ้ายที่อยู่ตรงข้ามกับการจราจร เพื่อให้คนขับอยู่ใกล้กับตำแหน่งกลางถนนมากที่สุด และสามารถมองเห็นรถที่สวนมาจากอีกฝั่งได้ ซึ่งรถยนต์ Ford Model T ก็ได้มีการปฏิวัติวงการยานยนต์ของสหรัฐอเมริกา ทั้งในเรื่องของการขายในราคาที่ถูก ที่คนทั่วไปสามารถซื้อได้ และก็เป็นรถยนต์แบรนด์แรกๆ ที่มีการเปลี่ยนที่นั่งคนขับให้อยู่ตรงข้ามกับทิศทางการเดินรถ ประเทศแคนาดา ซึ่งเคยเป็นอาณานิคมของประเทศอังกฤษ เริ่มแรกใช้การจราจรเดินรถเหมือนเจ้าอาณานิคมคือทางซ้าย แต่แคนาดามีการเปลี่ยนทิศทางการเดินรถจากซ้ายมือมาเป็นขวามือ เมื่อช่วงยุค หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เพื่อให้การเดินทางข้ามไปยังสหรัฐอเมริกาทำได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ทวีปออสเตรเลีย ออสเตรเลียคืออาณานิคมของอังกฤษ ก็มีการขับรถทางด้านซ้าย เช่นเดียวกับประเทศอังกฤษ ผู้คนที่อพยพมาตั้งถิ่นฐานในยุคแรกๆ อพยพมาจากประเทศอังกฤษ ได้นำวัฒนธรรมของตนมาด้วย รวมทั้งวัฒนธรรมการจราจรทางด้านซ้าย ทุกวันนี้ชาวออสเตรเลียก็ยังขับรถทางด้านซ้าย ประเทศซามัว ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ประเทศซามัวเปลี่ยนการจราจรจากขวามือไปเป็นซ้ายมือ เพื่อให้สอดคล้องกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างออสเตรเลีย การเปลี่ยนแปลงนี้มีวัตถุประสงค์เพื่ออำนวยความสะดวกในการนำเข้ารถยนต์ และปรับปรุงความปลอดภัยทางถนน การจะเปลี่ยนแปลงจากการขับรถจากทางด้านขวามาเป็นทางด้านซ้าย จำเป็นต้องให้ความรู้แก่ประชาชน และมีการวางแผนอย่างรอบคอบ เป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้การเปลี่ยนแปลงเป็นไปอย่างราบรื่น มาดูทวีปเอเชียกันบ้างครับ ประเทศญี่ปุ่น ในช่วงยุคปฏิวัติเมจิที่อังกฤษช่วยสร้างเส้นทางรถไฟคู่ให้กับญี่ปุ่น พร้อมๆกับการถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆให้กับประเทศญี่ปุ่น ญี่ปุ่นใช้การเดินรถไฟแบบชิดซ้าย ซึ่งในเวลาต่อมาระบบถนนของญี่ปุ่นก็ใช้การจราจรแบบชิดซ้ายตามแบบรถไฟเช่นเดียวกัน คราวนี้มาดูประเทศไทย ไทยไม่ได้ถูกปกครองโดยอังกฤษ แต่ขับรถชิดซ้ายเหมือนอังกฤษ แม้ว่าประเทศไทยจะไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษหรือชาติใดในโลก แต่ไทยก็เลือกที่จะขับรถชิดทางด้านซ้ายเหมือนกับอังกฤษ เนื่องจากช่วงกลางศตวรรษที่ สิบแปด ไทยได้รับอิทธิพลจากอังกฤษค่อนข้างมาก ประกอบกับราชวงศ์อังกฤษได้ถวายรถยนต์คันแรกให้กับประเทศไทยให้แก่พระมหากษัตริย์ไทยในสมัยนั้น จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมประเทศไทยเลือกขับรถชิดซ้ายพวงมาลัยขวา นับตั้งแต่นั้นมาแม้ประเทศที่มีพรมแดนติดกับประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นพม่า ลาว กัมพูชา ล้วนแต่ขับรถชิดขวา ยกเว้นมาเลเซียนะครับ ที่ขับรถชิดซ้ายเหมือนประเทศไทย และทำไมไม่กำหนดให้เป็นมาตรฐานการจราจรทางถนนให้เหมือนกันทั่วทั้งโลกไปเลยล่ะ ผมว่าคงมีบางประเทศอยากเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ แต่คงไม่ใช่เรื่องง่ายแน่ๆ คงจะวุ่นวายน่าดู แต่ในอดีตก็เคยมีบางประเทศที่เปลี่ยนแปลงการจราจรจากอีกด้านหนึ่งไปเป็นอีกด้านหนึ่งได้นะครับ มาดูกันว่ามีประเทศอะไรบ้าง ประเทศที่เคยเปลี่ยนการจราจรจากชิดซ้ายไปเป็นชิดขวา เช่น มาดูทวีปยุโรปกันก่อนนะครับ ออสเตรีย ฮังการี บอสเนียแอนด์เฮอร์เซโกนีวา สโลวีเนีย โครเอเชีย เชโกสโลวาเกีย เช็กสโลวาเนีย สวีเดน ฟินแลนด์ โปรตุเกส ไอร์แลนด์ เนเธอร์แลนด์ ทวีปอเมริกาก็มีสหรัฐอเมริกาและแคนาดานะครับ ทวีปเอเชียที่เปลี่ยนจากทางซ้ายไปเป็นทางขวาก็มีนะครับ ก็คือเกาหลีเหนือ เกาหลีใต้ พม่า ฟิลิปปินส์ อิสราเอล อิรัก คูเวต จอร์แดน บาห์เรน กาตาร์ อัฟกานิสถานครับ ทวีปอเมริกาใต้ก็มีนะครับ มีบราซิล อาร์เจนตินา อุรุกวัย แอฟริกาก็มีนะครับ เซนาลีโอน ไนจีเรีย กานา แกมเบีย ซูดาน แองโกลา เอธิโอเปีย โซมาเลีย เป็นต้นครับ และมีประเทศที่เปลี่ยนการขับรถจากขวามาเป็นซ้ายบ้างไหม คำตอบคือมีเช่นกันครับ ทวีปออสเตรเลียมีประเทศซามัวครับ ทวีปแอฟริกาก็มีนามิเบีย แทนซาเนีย รวันดา บารุนดีครับ นอกจากนี้ยังมีบางประเทศนะครับ มีการเปลี่ยนการจราจรกลับไปกลับมามากกว่าหนึ่งครั้งครับ เช่น ประเทศอินโดนีเซีย ขับรถชิดซ้ายตั้งแต่ต้น ได้เปลี่ยนไปเป็นขับรถชิดขวา และได้เปลี่ยนกลับมาเป็นขับรถชิดทางด้านซ้ายอีกครั้งในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า รวมทั้งติมอร์เลสเตที่เป็นเพื่อนบ้านของอินโดนีเซียนะครับ ขับรถชิดซ้ายมาตั้งแต่ต้น ได้เปลี่ยนเป็นขับรถชิดขวาในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด และได้เปลี่ยนกลับมาขับรถชิดซ้ายในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก อีกครั้ง โดยสรุประบบการจราจรทางซ้ายและขวามือมีรากฐานทางประวัติศาสตร์ที่ลึกซึ้ง ซึ่งการเลือกของการขับรถทางด้านซ้ายหรือทางด้านขวาของถนนนั้นได้รับอิทธิพลจากปัจจัยต่างๆ รวมถึงอิทธิพลของประวัติศาสตร์ อาณานิคม ภูมิศาสตร์ เศรษฐกิจ ซึ่งการทำความเข้าใจเหตุผลที่อยู่เบื้องหลัง ระบบเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญในการส่งเสริมการเดินทางบนท้องถนนทั่วโลกอย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพครับ คราวนี้เรามาดูการจราจรทางน้ำและทางอากาศกันบ้างนะครับ ว่ามีการกำหนดมาตรฐานไว้อย่างไร มาดูการจราจรทางน้ำกันก่อนนะครับ ตามที่อนุสัญญาว่าด้วยกฎข้อบังคับระหว่างประเทศสำหรับการเดินทางทางน้ำเพื่อป้องกันไม่ให้เรือชนกัน ได้บังคับให้มีการจราจรทางน้ำในทางด้านชิดขวามือนะครับ ส่วนการจราจรทางอากาศสำหรับอากาศยานข้อบังคับว่าด้วยการบินแห่งชาติของสหรัฐอเมริกากำหนดให้มีการบินผ่านไปทางขวาทั้งในอากาศและทางน้ำครับ คราวนี้มาดูการจราจรทางรถไฟทางคู่กันบ้างครับ ในส่วนของรถไฟทางคู่ การจราจรบนรถไฟโดยทั่วไปวิ่งไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งของเส้นทาง ซึ่งแตกต่างจากถนน ด้วยเหตุนี้ในเบลเยียม จีน ฝรั่งเศส สวีเดน สวิตเซอร์แลนด์ อิตาลี เป็นตัวอย่างของการจราจรบนทางรถไฟจะใช้การจราจรแบบชิดซ้ายมือ ในขณะที่ถนนจะใช้การจราจรแบบชิดขวามือ เนื่องจากได้รับอิทธิพลของระบบรถไฟจากอังกฤษในช่วงต้นๆครับ แต่ในบางประเทศเช่นอินโดนีเซียกลับตรงกันข้าม ใช้การจราจรทางขวามือสำหรับทางรถไฟ และใช้การจราจรทางซ้ายมือสำหรับถนน เป็นไงกันครับ พอที่จะเข้าใจเหตุผลของหลายๆประเทศนะครับว่าทำไมถึงมีการเลือกขับรถที่ชิดซ้ายกับชิดขวาไม่เหมือนกันนะครับ เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Y to Learn นะครับ และเราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ